รายงานผลการดำเนินงานของหน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนงานที่ หนึ่ง การบริหารหน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่น กิจกรรมที่ หนึ่ง การประชุมคณะอนุกรรมการอนุรักษ์ประจำจังหวัด ดำเนินการในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสภาชั้นสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา กิจกรรมที่ สอง การประชุมกรรมการประจำหน่วย ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานศูนย์ศิลปวัฒนธรรม การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมที่ สาม การเข้าร่วมประชุมภาคีประจำปี ดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมที่ สี่ การรายงานความเคลื่อนไหว กิจกรรมข่าวสาร การดำเนินงานของหน่วยอนุรักษ์ในช่องทางโซเชียลมีเดีย เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในที่สาธารณะ ได้มีการรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆ บนเพจ เฟซบุ๊ก หน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดยะลา อาทิเช่น การเข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า การสำรวจพื้นที่เส้นทางของน้ำตกสุทธาลัย การลงพื้นที่สำรวจพระตำหนักสุทธาลัย การลงพื้นที่สำรวจสถาปัตยกรรมอาคารบ้านเรือนย่านชุมชนตลาดเก่า และความเคลื่อนไหวอื่นๆอีกมากมายลงบนเพจ เฟซบุ๊ก